เป็นต้นไม้ที่ อายุเนี่ยน่าจะเป็นพันเลยนะครับทุกคนครับน่าจะพันปีได้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม งูขดอยู่นี้ มันงับเอานะฮะ นี่ก็จะมีดีกว่าครับ เสียงแปลกๆนะครับผม นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมสอนอีกแล้วนะครับผมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีภารกิจนะครับก็คือจะพาทุกคนนะครับไปนอนใต้ต้นไม้ยักษ์กันนะครับ เป็นต้นไม้ที่อายุน่าจะพันปีได้นะครับทุกคนครับมันใหญ่ถึงขนาดกับว่า คนยี่สิบคนโอบเลยนะครับผม ครับ ก็ไอ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้สังเกตว่าใน ต้นไม้เนี่ยมันมีโพรงอยู่นะครับผมก็คนสามารถเข้าไปนอนได้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับ ไปนอนยังต้นไม้ยักษ์โบราณกันนะครับผม ก็ โอเคครับผมเดี๋ยวเราตอนนี้เนี่ยผมก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินกันต่อครับผม นี่เลยครับทุกคนครับอ่านี่ก็จะเป็นเถาวัลย์น้ำนะครับผมครับก็เป็นเถาวัลย์ที่ถูกตัดไปแล้วนะครับก็สังเกตได้ว่ามันจะมีน้ำเนี่ยไหลออกมาจากเถาวัลย์เนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนครับ นี่นะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาถึงยังต้นไม้เอ่อยักษ์ที่ผมได้บอกทุกคนไว้แล้วนะครับ โอ้ นี่เลยครับทุกคนครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ อายุเนี่ยน่าจะเป็นพันเลยนะครับทุกคนครับน่าจะพันปีได้นะครับผม ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะหาที่แคมป์ ใต้ต้นไม้นี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะแคมป์ที่ไหนนะครับผม ไปเดี๋ยวเรา เดินดูกันดีกว่าครับทุกคนครับ อ๋อ รู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะโดนไฟไหม้ด้วยนะครับทุกคนครับ โอ้นี่ก็จะเป็นโพรงขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม นี่เลยครับทุกคนครับ มันมีรอยโดนไฟไหม้นะครับ แต่ว่าที่มันยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยอ่าผมคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับผม โอ้โห นี่ก็จะเป็นโพรงขนาดใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับ โอ้ ต้องระวังงูนะครับผม เดี๋ยวงูขดอยู่นี้ มันงับเอานะฮะ นี่ก็จะมีมีซอกซอยอะไรเยอะมากครับทุกคนครับ โอ้ ทุกคน เนี่ย ใต้โพรงนี่มันมีกับน้ำไหลเยอะหลายเส้นเลยนะครับทุกคนครับ โอ้โห นี่ครับทุกคนครับ มันมีกลิ่นมันเหม็นมากครับทุกคนครับ เหมือนเหม็นกลิ่นสาบนะครับผม ครับ นี่ครับทุกคนครับ มันจะมี น้ำไหลอยู่เต็มเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราออกกันดีกว่าครับ ก็ข้างในโพรงไม้เนี่ยผมคิดว่าคงจะนอนไม่ได้นะครับทุกคนครับ เพราะว่ามันเหม็นกลิ่นสาบมากๆเลยนะครับ ถ้าให้นอนทั้งคืนเลยเนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันดีกว่าครับ อ๋อทุกคนครับ หลังจากที่ผมขึ้นมาเหยียบต้นไม้ต้นนี้เนี่ย มีนกร้องทักผมเต็มเลยนะครับผม ได้ยินไหมครับ อ่า ข้างในนี้มันมีโพรงอยู่โพรงหนึ่งนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะลงไปดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า อ่า พอจะนอนได้หรือเปล่านะครับผม ครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลงมายังโพรงแล้วนะครับทุกคนครับ ก็โพรงข้างในก็จะลักษณะนี้เลยนะครับผม ครับ โอเค โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เช็ค เอ่อบริเวณซอกซอย เอ่อในโพรงนี้แล้วนะครับ ดูว่ามีสัตว์อะไรหลบอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับผม ครับ แต่คืนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะนอนในโพรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะต้องเคลียร์พวกเศษใบไม้อันนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ ครับ แล้วก็ เอาใบไม้มาปูนะครับผม ครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับ ต้องเช็คดูให้ดีครับผม เดี๋ยว นอนอยู่ดีๆ เดี๋ยวตะขาบกัดหลังเอานะครับ นี่นะครับทุกคนครับ ผมก็จะตัด เอ่อใบนี้นะครับผมไปลองเอาไว้นอนสำหรับคืนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมาเจอกับรังผึ้งนะครับผม นี่ครับทุกคนครับ โอ้ รังผึ้งขนาดใหญ่เลยครับทุกคนครับ มันน่าจะ ตก จากรังมา หลายวันแล้วนะครับทุกคนครับ ครับ ก็บอกได้เลยว่า ตอนนี้เนี่ยผมก็ เริ่มกลัวๆอยู่นะครับผม ก็กลัวทั้งผีกลัวทั้งสัตว์ป่าเลยนะครับ แต่ก็ อืม นั่นแหละครับ เราตั้งใจไว้แล้วเราก็จะต้องทำมันให้จบนะครับผม ก็คืนนี้เนี่ยผมก็จะ ไม่เปลี่ยนที่นอนแล้วนะครับ ก็จะนอนที่นั่นเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอ่อแบกอันนี้กลับไปนู่นกันครับ อืม ทุกคนครับ ผมได้ยินเสียงแปลกๆนะครับผม เสียงเหมือนเสียงคนนะครับผม ผมได้ยินมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมลงมาในโพรงนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะครับ โอเค ผมว่าเราต้องเปลี่ยนที่นอนกันแล้วแหละเลยครับทุกคน เดี๋ยวถ้าฝืนอยู่ต่อเนี่ยเดี๋ยวช็อกขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวคืนนี้ช็อกเอาได้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนคนสะอื้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกจากที่นี่กันดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนครับ ถ้าเขาไม่ให้นอนเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะฝืนนอนนะครับผม ครับ ก็อย่างว่านะครับ ต้นไม้ต้นมันใหญ่นะครับ น่าจะมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่แล้วเลยครับทุกคนครับ ก็ผมสรรหานอนเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่นอนที่ใหม่กันดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าโมงแล้วนะครับทุกคนครับ ผมจะต้องหารีบหาที่หลับที่นอนให้ได้นะครับผม ก่อนที่มันจะมืดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับ ก็ หิวมากแล้วนะครับผม นี่นะครับ อุ๊ย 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 โอ้ย อืม โอ้อร่อยมากครับทุกคนครับ อืม ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับทุกคนครับ เอ่อผมเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยจะเพลียมากๆเลยนะครับ แทบไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามนึกนะครับทุกคนครับว่าเสียงที่ผมได้ยินในโพรงไม้นั่นน่ะ มันเป็นเสียงของอะไรนะครับ ก็ เสียงสัตว์ป่า เสียงมัน อืม ถ้าเป็นเสียงพวกงูพวกอะไรแบบนี้เนี่ยคงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมเช็คแล้วนะครับ ก็ข้างในนั้นก็ไม่มีใครเลยนะครับ มีผมอยู่แค่คนเดียวนะครับ ก็ คงจะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับผม นอกจากเสียงของ เอ่อ พูดผีอะไรพวกนี้นะครับทุกคนครับ อืม ผมก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมาของต้นไม้ต้นนั้นนะครับ ไอ้ครั้งนี้เนี่ย ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ผมได้ไปยังต้นไม้ต้นนั้นนะครับผม ครับ ก็ ถือว่าครั้งนี้เนี่ยผมก็ เอ่อเจอดีครับผม แต่ก็ ผมไม่ได้กลัวอะไรมากนะครับทุกคนครับ ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ออกมาให้ผมเห็นแบบทั้งตัวเนี่ย ผมก็ ไม่ได้กลัวอะไรมากนะครับผม ถ้ามาแค่เสียงก็ยังโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับ ก็บรรยากาศที่นี่เนี่ยก็เริ่มที่จะเย็นลงแล้วนะครับ ครับ ก็ผมก็ได้ไปหาฟืนมาท่อนใหญ่เลยนะครับ ทุกคนครับ ครับ ก็เอาไว้ เอ่อไล่พวกสัตว์ป่าอะไรพวกนี้นะครับ พวกสัตว์ป่าเนี่ยถ้ามัน เอ่อถ้ามันเห็นกองไฟมันก็ไม่ไม่เข้าหาคนแล้วนะครับ มันก็ไม่มายุ่งวุ่นวายกับเราแล้วนะครับผม ครับ ก็สำคัญก็คือกองไฟนะครับผม ครับ ก็ เรา มานอนป่าคนเดียวเนี่ยมันก็ แน่นอนนะครับผมว่ามันเหงานะครับ มันไม่มีเพื่อนคุยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมัน มันวังเวงนะครับผม แล้วก็น่ากลัวนะครับ แต่ผมเนี่ยก็นอนป่ามาเอ่อหลายครั้งแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้รู้สึก เอ่อกลัวเหมือนช่วงแรกๆที่เข้าป่าแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับค่ำคืนนี้ ผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ครับ อรุณสวัสดิ์นะครับผม ครับ เช้านี้เนี่ยอากาศดีมากๆเลยครับทุกคนครับ แล้วก็ส่วนเมื่อคืนนี้เนี่ยผมก็นอนหลอนทั้งคืนเลยนะครับผม <laughs> กลัวนะครับ ก็นึกถึงเสียงที่ได้ยินแล้วก็ผมก็ เอ่อจินตนาการไปเรื่อยนะครับผม ครับ ก็ สำหรับเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ถ้าพี่เพื่อนๆท่านไหนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ